พันจ่าอากาศเอกเศรษฐวุฒิคันธา
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25
ลืมไปว่าฝากเงินไม่ได้ สองใบ
นี่ไงนี่แบงค์พันนี่มีใบหนึ่ง
26 27
เศรษฐวุฒิ
28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
ทอฐาน รอเรือแล้วก็สบรสี แล้วทอสาเนาะ
1 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 3
เศรษฐวุฒิ คันธา
4 65 66 67 68
พรุ่งนี้ไม่ได้เขียนแล้วนะครับพรุ่งนี้เดินทางแล้ว
68 ใบแบงค์พันพี่แอนอีกสองใบเป็น
แล้วก็เต็มตอนนี้เต็มแล้ว
70 ไหม
หืม
พี่แอนเอาของแอนอีกสองใบใช่ไหมถ้าจะเอาเลยไหมหรือว่ายังไง
เอา
ก็เหลือ1,700พี่ป้า
ดวงดาวจำเริญไทย
2,000เอาตอนนี้เลย
คุณดวงดาวจำเริญไทย
68เป็น 69 70นะ
ของป้าเหลือ1,700ใช่ไหม
ใช่เหลือ1,700
คุณดวงดาวทันอยู่นะคุณดวงดาว
70 70ก็ได้70,000
คุณวงเดือนจำเริญไทยโอเค
เอาแบบที่มันสวยๆให้ป้าอีกใบหนึ่งป้าเขียนแบงค์ว่าแบงค์10เป็น10เอานี่เลยเอามัดไว้ก่อน
คุณวงเดือนทันอยู่นะ
70
ส่วนท่านใดไม่ทันก็คือไม่ทันเนาะไม่ว่ากันเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาเขียนอีกทีก็ได้
รู้แล้วป้า FCTP ทั่วโลก
3 4 5 6 7 8 9
จบท้าย
ยังไงเขียนสวยๆเสือ
10 11 12 13 14 15
เขียนเลยสวยๆเลย
16 17 18 19
เพราะมันไม่ทันแล้วเนาะ FC เนาะ
มารวมเลย
19 19แบงค์519ใบ
อ้าวมึงก็ไปแล้ว
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้ใช่
จะส่งยังไง add ไลน์มาครับผม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
มีไลน์พี่เสือยังฮะ หรือไม่ก็โทรมาก็ได้นะ 0996764235 สำหรับท่านที่จะร่วมบุญนะครับ
FC ลุงพลบอก
แบงค์510
FCTP ทั่วโลก
TP
ไม่เขียนตามคนก็ได้ลุงพลป้าแตน
อย่างนั้นก็ได้
คนป้าแตน
ไทยสู่ข้างแต่ทำเขียนเป็นมุมตัวเล็กๆเอง
FC ลุงพล
ป้าแตน
ป้าแตน
อ๋อนี่มันก็เขียน
ทั่วโลก
ทั่วโลก
เนี่ย
ทั่วโลก
ของป้าเข้าไปเขียนเลย
อันนี้เท่าไหร่ป้า
นะ20,000มีอะไรที่แบบว่า
อืม
เอาข้างนี้สิ
อาทิตาอ๋อชื่อผิด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 2,001 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
ที่เขียนยังไงนะ
เอ้ามีเข้ามา 500 แล้ว
15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31ต้องมีแน่
ของใครเนี่ย อ๋อของคุณจันสีเขียนกระโทกมา เอ้ยป้อมมี500ป้ามี500ป่ะ
ไม่มีเลยค่ะหมด
ไม่เห็นไม่เห็น
เสือ
ไม่มีแล้ว
บวกแบงค์50แบงค์50 150แบงค์20แบงค์20 1 2 3 4 5 6แบงค์ 20 เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้นะคะพี่
แบงค์ 20
เดี๋ยว
เพราะเงินหมด
แบงค์ 20
ท่านที่จะให้เขียนชื่อตอนนี้
60 80 100 120
เราเขียนในนาม FCTP FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกแล้วเนาะเพราะฉะนั้น
เงินหมด ค่ะ
ขอไม่รับรายชื่อแล้วเนาะนะต้องขออภัยจริงๆนะฮะ
120 แล้วก็บวกอีก100เหรอพี่เสือ
ใช่ครับ
บวกอีก100เนาะ
ป้าเขียนให้แล้วนะตอนนี้ป้าเขียนให้แล้วนะในนาม FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกนะ
โอเคโอเคอ่ะโอเคแล้ว จันสี
1 2
พี่จันสี เขียนชื่อให้แก
ป้าเขียนให้แล้วอ่ะมาดูนะเพราะฉะนั้นชื่อส่วนบุคคลนะฮะและก็ครอบครัวของงดรับแล้วนะครับผมผ้าหมดแล้วนะ FC เนาะ
เจ็ด
สมัครมาอันนั้นแล้วแสบคอเลย
นะฮะป้าเขียนให้แล้วนะนี่เนี่ย FC ลุงพลป้าแตนนี่นะฮะเขียนให้ใหญ่ๆเลยนะครับ
มา
ใหญ่ๆเลย
โอ้ทำไมเขียนสวยจังเลย
เอ้
สอง
โอ้
า
ย
สวยมากเนาะ
เอ้ย
มือไม่อ่อนมือไม่อ่อน
ตอนนี้ป้าเขียน FC นะลุงพลป้าแตนนะนี่นะ
เขียนจะสวยกว่านี้ ป้าเขียนสวยมากเลย
นี่นะทุกคน
ปิดจบที่ผ้า
อืม
77 เมตร
โอ้ my god
อืม โอ้ my god
ความยาว
ผ้า 77 เมตรจับให้หน่อยจับให้หน่อย
อืม
ดึง
ชาร์จแบตไปให้เต็ม
มันได้บอกอะไรนะเป็นเลข77เฉยๆ
77หรอ
ขาด20 บาทเหรอ
มาเขายาวใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน
โอ้ยอยากใจร้อน
อย่าปิดท้ายเหลือเกินนะ
20 40 60 80
ใช่
อืม
หาใครแอดมินแอน
100 120
ถ้าบอกว่าขาด 1,000 เนี่ยมันคิดก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวก็มี FC
เก็บปากกาแล้ว
เพราะฉะนั้นก็
มาอีก
นะถือว่าทุกท่านนะ FC 3P FC ลุงพลป้าแตนทั่ว
ใส่ได้ใส่
เรา
โลก
แห่ต้องแผ่นสุดท้ายต้องดึงชัดๆนะ
อ่ะ
ถ่ายภาพนิ่งด้วย
เอามาผ่านมา
โอ้ป้าก็เขียนสวยกันนะเนี่ย
จะเก็บปากกา
เขียนสวยเขียน
โอ้
สวยป้าเขียนสวยมาก
สวย
เขียนสวยมาก
อ่ะปากกาปากกาปากกาเขียนปากกามา
ถ่ายภาพ
เก็บทุกอย่างแล
เร็วเร็ว้เร็วเร็วเร็ว
ว นายยอด
เดี๋ยวลงเฟซหน่อยเนาะ
ไอแอดมินแจ้งยอดหน่อยสิเท่าไหร่แล้ว
เอาปากกา
สวยไหม
104689ค่ะ
104
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แนวตั้งด้วยแอนแนวตั้งลงไอแอปฟ้าด้วย
689
104689 ยอดติดต้นกัน
ค่ะ
689 104
ในนามลุงพล FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลก3วันเท่านั้นเองนะได้ตั้ง6หลัก
6 หลัก
โอ้
ผ้าเขาเรียกว่า77 หลาใช่ไหมเรียกเป็นหลาหรือเปล่า
ลาลาเออก็เรียกนั่นแหละ
77 หลาหรือ77 นิ้ว
ลา
หลา
หลา
ลาเขาเรียก
เออ
ใช่ไหม
เป็นลานี่
เขาเรียกเป็นหลาเขาเรียกเป็นหลา
หลา 77 หลา
อืม
หลา
แต่ลาและลาเราไปจุดไหนกันจุดไหน
ตอนนี้หลาลอยแล้ว
อ่ะขอฟังสรุปยอดอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครบไหม ตอนนี้หลาลอย
ครบแล้วชิมิ
104689
104689 นะยอด
ค่ะแอนต่อให้อีก20 บาท
ติดต้นการ3 วัน
สวยมาก
ครบ ยอดยังไม่นิ่งเสือบอกเสือ
104689 ก็ยังไม่นิ่งยังมีไหลเข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปต่อกันที่วัด
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งเพราะว่ามีอีก
นะครับ
ใช่
แต่ว่าเฉพาะณวันนี้เวลานี้
แต่ว่าจะเขียนก่อนป้าอย่าเพิ่งใส่จะเขียนก่อนว่าใบนั้นมีเท่าไหร่
ไม่ใช่กระดาษไงเขียนเลย
เดี๋ยวพี่เสือไปเขียน
จับใส่แบบนี้เลยเหรอ
ให้ FC ช่องเสือพาไปด้วยนะ
เขียนเล็กๆอ่ะมาใส่มาใส่มาใส่
เราก็ลุ้นกันตื่นเต้นกันนะ
อืม
โอ้ยสาธุบุญ
อ่ะ
ด้วยกันนะ FC ทั่วโลกนะ
เราตื่นเต้นไปเราก็ไปแล้ว
อันนี้คือ FC ช่องเสือพาไป นี่ต่างหากเพิ่มเติมจากลุงป้านะ ทุก Subscribe
ถูก
แบงค์พันแบงค์พัน70ใบ
นี่นะนี่ FC ช่องเสือพาไปทุก Subscribe นะนี่นะฮะ
แบบนี้ป่ะป้า
77 หลา
มีแบงค์50แบงค์ 20 แบงค์
เต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับผมนี่นะครับ
นี่อยู่ในนี้นะ มันใส่นี้ดีกว่าเนาะ
แต่พรุ่งนี้ก็
ใส่ในนี้เนาะ
น่าจะไม่นิ่งนะน่าจะไหล
แต่ยอดอ่ะเดี๋ยวมีเติมมีเพิ่มมีต่อยอดที่วัดอีกนะฮะเพราะว่าของพี่เสือก็ยังมีไหลเข้ามาอีกนะฮะ
ยังมีไหลยังมีไหล
โทรศัพท์เขาอีกเครื่องหนึ่งนะ
นู่นนู่นนู่น
ใส่ไปไหมใส่ไหมใส่เลย
ไม่ใช่เป็นเครื่องใหญ่
นี่
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เหรอ
โอเค
FCCP ทั่วโลกนะคะ
500 3,200